เพื่อนๆวันนี้ก็ จะแวะมาดูหอยยายสุก ไปเก็บมาก่อนจ้ะ มาหาน้องแจ๊คก่อน
เธอจะมาดูหอยเหรอจ๊ะ
ใช่ถ้าจะมาดูหอยจ้ะ
นี่ลงหม้อแล้วจ้ะ
เอาเราจะต้มแล้วเหรอ
จ้าไปเปิดดูสิคะ
โอ๊ยตายแล้วฉันอันจะมาดูตอนมันเป็นๆน่ะ
เฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
ฉันก็นึกว่าเธอยังไม่อันเอาไปต้มอุ้ยยายสุกเอาต้มแล้วว่ะอันนี้คืออะไรยายสุก
เปิดเปิด อันนี้มันเปลือกมันเนี่ยเราเปิดฝาดูสิ
เอ้า
กำลัง
โอ้ยเธอสวัสดีหน่อยค่ะ มาบ้านน้องแจ๊คค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยตายหล่อมากวันนี้ เธอมาแนะนำหอยฉันหน่อยสิ
มาแนะนำหอยเชอรี่ให้ป้าหนุ่มฟังหน่อยเร็ว
หอยเอามาจาก
อันอันนี้หอย
เธอก็มาทางนี้จะเราใกล้ๆจะเราฉันจะมาถ่ายคลิปฉันลืมฉันมัวแต่ไปทำธุระ
ไปเก็บมาจาก
โอ้นี่นี่นี่จ้ะเพื่อนๆต้มนี่แล้วตอนแรกยายสุกไปเก็บ
ตอนนี้กำลังต้มอยู่
ยายสุกเอามานั่นฉันว่าจะตอนเป็นๆน่ะฉันว่าจะอันมาถ่ายไงเธอแต่ทีนี้ ฉันมาไม่ทันไงอันนี้
เปื่อนบ่นี่
อันนี้บ้านน้องแจ็ค เขาไปเก็บมากับยายเขา น้องแจ็คสุดหล่อเบอร์ยี่สิบสาม
ดูปลาถ่ายปลา
ไหนเธอถ้าปลาจากไหนมาอีกนะได้ปลามาด้วยเหรอ
ปลาเล็กๆปลาปลาน้อยเดียวเอง
อืม ไว้ปลาปลาคอดิที่เธอนี่ปลาช่อน
ปลาช่อนกินได้กินแล้วทำปลาแดก
อืม ไม่ใช่มันยังเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าปลาแดกหรือวะ
เธอดูหนังอะไรอยู่ล่ะเธอ
การ์ตูน
เธออย่ามือไปจับมัน
อันแม่ปลาใหญ่
เยซูเขาเลยต้มเขาจะเอาตามันออกนะจะเพื่อนๆหอยเชอรี่มันต้องเอาตาออกแล้ว
ไม่ใช่ปลาแซลมอน
ถ้าใครทำไม่เป็นมันจะเมานะเพื่อนๆ ไอหอยเชอรี่นี่แต่อยากถ่ายตอนเป็นๆมาพอดีเขา ไม่รู้ว่าจะมาถ่ายเขาเลยทำลงหม้อแล้วอ่ะ
นี่ก็ตีกุน
เนี่ยหอยเชอรี่มันต้องเอาอันตามันออกมันอยู่ในไหนก็ไม่รู้ตามัน
เกะตามหนอกก่อน
ไอ พูดเรื่องขำขันให้ฟังยายอะไรแหละแกทำไปให้พระกินแกไม่ได้เอาตาออก
เออ
ยายอะไรก็แกไม่รู้ว่ามันมีตา
ยายเลื่อมยายเลื่อมยายเลื่อม
ยายเลื่อมน่ะแกไม่รู้ไง พระก็ไม่กล้ากินเลยดิ
ไม่ก็ คุยกันก่อนไงคุยกันก็บอกว่าต้องเอาตาออกเออพอดีแกไม่ได้เอาตาออกแกก็เลยไปยกออกมาเลย
เออ โอ้
เออ
เออตายแล้ว
ไม่ไม่ได้ให้พระฉัน
เออเออ
ถ้าถ้าถ้าพระฉันท่านจะเมา
เมาเลยแหละ
เออพอดีไปยกออกมาก่อน
โอ้ติดตายแล้วแก
เออ
ดู
ก็ไม่รู้เนาะว่ามันต้องมีตาเธอจะไปเธอจะไปจับมันเธอเอาวางลง
นึกว่าให้
มันจะตายเหรอวะเนี่ย
มันตายแล้ว
อืมอืม
มันเรียบร้อยลงองศาแล้ว นี่จากเพื่อนๆแต่มันยังไม่ได้เดือดเนี่ยหอยอันนี้หอยเชอรี่
มันหันใจบอก
หอยเชอรี่ใช่ไหมเธอ
อืม นี่หอยเชอรี่อาหารอีสาน
อืม นี่แหละเขาต้องเอาตาออกนะเพื่อนๆคนที่ไปจับหอยมาไม่ใช่มาหอยเชอรี่มันคล้ายๆหอยโข่งนะแต่ว่าต้องเอาตาออกนะถ้าไม่เอาตาออกมันจะเมานะเพื่อนๆกินแล้วเมานะ
เอาหอย
มันกินเลยเหรองอ
เออมันต้องรู้จักทำอันนี้เขาจะมาต้มใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเนี่ยใครยายสุกเขาจะรู้วิธีทำเขาจะก้อยอันเนี้ยวันไหนยายสุกเขาก้อยฉันจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าเขาทำยังไง ทำเออ
เดี๋ยว เวลาเฮ็ดก็สิบอก
หอยเชอรี่คือใครมันหอยขม
เตรียมเครื่องเพราะว่ายายสุเขาจะมี เขาจะรู้วิธีที่ทำเพื่อน
หอยขม
ๆไม่ใช่อันนี้มันหอยเชอรี่ชัดๆแล้วยาย
หอยเชอรี่มันคล้ายๆกับหอยนานั่นแหละ
เออนี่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  แม้วันนี้เธอแต่งตัวหล่อมากนะเธอ หล่อมากเลย นี่จ้ะเพื่อนๆหอยเชอรี่นะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดด้วยจ้ะ
มื้อเช้า มื้อเช้าเฮาก้อยยังยังอยู่เฮาเฮา
บ๊ายบาย